ออกได้บ่เนาะจะแคนเตอร์ แคนเตอร์เด็กก้าออกได้น้ำมูบ่เนาะ บอกว่าได้ก็เสียดากไปแล้วเนาะ อืม เศร้าติดไป เศร้าติดไป เศร้าติดไป
นิดหน่อยหนึ่ง
ข้ามมึงรู้มันเศร้าห่อนไป ข้ามมึงรู้มันเศร้าห่อนไป
เย็นแล้ว
ฮะ
เย็นหรอก
เรียนพาฝนเดี๋ยว
ทำเนี่ย
ห่อนวะ
ธรรมดา ก็เบียดก็อยู่
ฮะ ถ้ามันเย็นแสดงมันบ่ติด เย็นวะ
เดี๋ยวฟัง
ท่านี่ก็ต้องค่ายอีกคนแล้ว
เราฟังอยู่ฟังใช่
ฟังว่าฟังว่าห่อนนั่นวะ บีกมันติดนะพี่น้องนะ คือว่าดึงรถข้างในคุณปู่คุณพ่อละตี คุณปู่ก็ต้องการให้รถอย่างหนักเลย เดี๋ยวพาไปหน้างานเด้อ เดี๋ยวเบิ้งพาเบิ้งหน้างาน ไปเมื่อกี้หลายรอบแล้วลงรถบ่ได้ประตูเปิดบ่ได้ฟัง ฟังไอ้คนนั่งซ้อน เนี่ยรถบักล้อตัวก็จอดถ่ายอยู่นี่ เอาไป ได้อีกแน่ ได้หน่อยไร ได้หน่อยไรอยากอายเขาเสมอจงอ่างเอาเสมอจงอ่างเลยเนาะ เสมอจงอ่างเลย เสมอจงอ่างเลยใส่ดิน เสมอหลังเก่งไปเลย ไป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  เออ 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 เบาลูกพี่เบา โอ้ จนสมัครควรเลยพี่น้องเลย เอาไปได้คุณปู่ แต่งทางเขาทางไหนไม่รู้พี่ อืม ไปได้อีก มันออกน้ำได้ปุ้ยแม่นี่ มามา รอดตัวมา แกต้องขุดดักน้ำไว้บ่ดินมันเปียก เออ มันสิได้บ่ล่ะคุณปู่เนี่ยนี่นะ ดินมันคือยังเละตุ่มเปะจังซี่วะ มารอตัวตัวมายำทางให้หมู่นะ อะไร เอาแบบใด เฮ็ดทางก็หนูเรียวแบบใด เอาเลยป่ะไป รอใหญ่ดอก อวยไปทางปูจะอวยมาทางนี้ ไปดูเจ้าแคนเตอร์จะเข้าบ่อได้ไหมเด้อ เอามาทางนี้เฮา ทางนี้ปลอดภัยกว่า เพื่อเพื่อรถสวิงเนี่ย เออ โอ้ ฝนมันสิตกบ่ตกในพวกนี้แล้วฟ้าแจ้งจังปังแล้ว อืม ไปไปไป เฮ็ดทางเข้ามาในปุ้ย ต้องใช้บักแคนเตอร์มารอบหน้าบ่ไหวเลยเนี่ยเนี่ย อ่าต้องเฮ็ดทางให้ใหม่อยู่แล้วว่า จะเป็นห่วงลูกหลานนี่เด้เจ้าคุณปู่ อ่า จะเปิดทางบ่ตรงเลยคุณปู่ต้องทายางแล้วนะนี่ทายางคุณปู่เราเฒ่าแล้วเราต้องยางแบบนี้เลยต้องในคันเฒ่าซักไปพร้อมนี่คันเฒ่าเราก็ต้องเอามือ เอามือค้ำค้ำยางไปนำยางเบิ่มเบิ่มเลยบ่ได้เด้เพราะเราเป็นหนุ่มเนาะเราเป็นคนแก่แล้วเราปู่เราเฒ่าแล้ว ดินมันเปียกเลยลูกพี่เอาไปไม่ได้ดิ จะไม่ทางเข้าไปเด้ ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่น ย่างมาพี่แน่นี่ เดินไม่ไปอีก อืม อืมเอาละเอาละ เอ้ ไปย่าง ย่างปูย่างไปปูไป ไปปูไปไป อืมไปปูไป ไปปูไป อืม เสียอย่างเดียวเสียแต่แต่ยางบ่ดีนี่ละปูนี่ ว่าหกร้อนไปได้ไหมล่ะลูกพี่ อายุอานามแกก็ไม่ได้ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ยางมาพี่แน่ปูยางไม่เหยียบเขาเนี่ย ดินเดือเยอะเลย มันเป็นไหนคือยางบ่ไปแล้ววะข้างหน้าเราซ่อมมึงมันค่าหยังแล้ววะ เอ้ ขี้ดินอันโซนบ่ลูกพี่ เออ นั่น ขี้ดินอันโซมันติ ฟังดูฟังดูน้ำด้วย เว้ยที่นี่อ่ำสวมนี่ดีเลยพี่ คือว่าสันนันสงสัยสิเป็นน็อตสปอกเก็ตแล้วบ่มีแล้วมาลูกพี่ น็อตสปอกเก็ตเราขาดหมดแล้วบ่ นะ น็อตมันขาดหมดเลย ดูน็อตสปอกเก็ตมันเหลือไหม ยิงได้ไหม ยังไม่ยังให้เขาบ่ได้ติปู อืม อืม เอาคันไหนสิมาล่อง คันนี้จอดแล้วเด้อ นะรถบริษัทจอดแล้ว บริษัทจอดแล้ว ให้ให้รถร่วมวิ่งรถบริษัทพ่อแล้วรถบริษัทนี่ รถบริษัทเอามือละเจ็ดเที่ยวพ่อหลาย นะ เดี๋ยวสิน้องเด้อรถมาห่างห่างให้หาย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ เออคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเนี่ยเบิ่งคุณปู่แล้วมายำไปก่อน อ่ายางประมาณเปียเออ อือ อือ มาปูมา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 ปูมา มาปูมาเออ มายำทางลูกให้หลานเนี่ย มามาปูมา มาปูมา อืมเออ เออเดี๋ยวนะปูเดียวนะ ไปเฮ็ดทางมาพี่เนี่ยเจ้าดินมาพี่ ดินมันเปียกปู นะให้คุณปู่แกทำทางก่อนเด้อ นี่สิรุ่นคุณปู่เฮ็ดทางบ่ ที่แรกคุณปู่แล้วก็ดีดีเด้ เนาะก็พอได้รุ่นไป อืม มือแกก็จะลุ่มหลวมหน่อยนะ แต่ว่าคันคันคู่มันใหญ่เด้เพราะว่า เฮ็ดตีโค้งแล้วคือว่าเฮ็ดคันคู่มันใหญ่เด้ อืม นี่เราต้องตัดคันคู่เขาอีกเลยจังซี่แม่นเนาะแม่นบ่ แต่ก็สิตัดอยู่แล้วแต่เราไปเอาดินทางในกัน ดินทางในยังอีกหลายเลยพี่น้องอู้ฮอดป่ากล้วยนี่ฮอดคิวต้นกล้วยจังเอามาอีกอยู่ก็ได้เห็นบ่ คิวต้นกล้วยนี่ ตัดเข้ามาอีกก็ได้ แต่ต้องทำทางดีๆก่อน อ่ะอืม เฮ้ยลุบลงคือเก่าเหรอฮีดดีๆก็ได้ ไป พอแล้วเห็นซ้ำนี้แล้วว่า ไม่ยี่เตี๋ย มาก็มา อืมฮีดให้ลูกหลานดีๆ เดี๋ยวเขาถิ่นมายาก เอาดินเอาดินแห้งๆมาใส่ปู อ่าดินแห้งนั่นเตี๋ย อืม อืม รถมันรถมันกี่จบวะทำไมมันมันไม่มากันนะบ่แห้งทอรถ บริษัทติรถบริษัทแรงเด้อ เนาะ เรียบร้อยกูไป ไม่ยี่ติไม่ยี่ติว่าต้องมานะ โอเค อืม เอาละปูละเฮ็ดคักให้แน่เลยแล่นเพราะว่าสองรอบก็จมลงคือเก่าล่ะ มีไปเรียบ ว่าไง อืม เฮ็ดดีๆแล้วว่ะเฮ็ดดีๆแล้วก็เป็นร่องยังไง เอายัง เฮ็ดดีแล้วเขาสิหลงเหลี่ยมหลงไล่วะเขาสิจำเรื่องไล่บ่ได้เด้ นะพี่น้องนะก็ชมกันแค่นี้ก่อนละ มันยาวแล้วคลิปนี้เนาะ ติดตามกันคลิปหน้าได้พี่น้องกับเจ้าคุณปู่ คลิปนี้สวัสดีครับ